มาต่อกันที่เรื่องราวของแฟนๆกีฬาลูกสักหลาดที่ประเทศ UAE นะคะแหมต้องบอกว่าได้ดูของดีต้อนรับปี 2011 ก่อนใครๆเลยทีเดียวค่ะเมื่อสุดยอดนักเทนนิสมือ 1 แล้วก็มือ 2 ของโลกนะคะ อย่างทางด้านราฟาเอล นาดาลกับโรเจอร์ เฟเดอเรอร์ค่ะ ต่างก็หลุดมาดวลกันในรอบชิงดำนะคะของศึกมูบาเดล่า World Tennis Championship ที่จะแข่งขันกันนะคะในวันนี้นั่นเองค่ะ 1 มกราคม ซึ่งหากทั้งคู่นะคะ ต้องบอกว่าตัดเชือกกันไปในวันส่งท้ายปี 2010 ได้สำเร็จค่ะ สรุปการแข่งขันนะคะเป็นเทนนิสทัวร์นาเมนต์พิเศษของฝ่ายชายรายการ มูบาดาร่า World Tennis Championship นะคะชิงเงินรางวัล 250,000 เหรียญสหรัฐ หรือว่า 7.5 ล้านบาทที่อาบูดาบี International Tennis Complex ศูนย์กีฬา ซาเยตสปอร์ตซิตี้กรุงอาบูดาบี ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะในวันศุกร์ที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมา ราฟาเอล นาดาลค่ะ จากสเปนเอาชนะโทมัสเบอร์ดิชนะคะ 2 เซตรวดสกอร์ 6-4 ทั้ง 2 เซตค่ะ หลังเกมนาดาลบอกว่าดีใจค่ะ เป็นเริ่มต้นฤดูกาลที่ดีมาก นาดาลก็จะไปเจอกับคู่ปรับเก่าโรเจอร์เฟเดอเรอร์มือ 2 จากสวิสที่เอาชนะโรบินโซโดลิงนักเทนนิสจากสวีเดนไป 2-1 เซตนะคะ สกอร์ 7-5 ไทรเบรก 3-7 6-3 และ 6-3 รอบชิงก็แข่งขันกันในวันนี้แล้วค่ะ
6-4, 6-4.